ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจง และพี่กิตอีวา gamer นะคะครั้งนี้เราอยู่ด้วยกันในเกม
วู้ฮู้
Roblox กับ map Dress to Impress นั่นเองค่ะยาฮู
โอ
ดูท่าแจงจึ้งไหม
้
จึ้งอกจึ้งใจมากเวอร์
โอ้สุดยอด เจิ้งนี่ร้องเพลง
คือจะบอกว่าเรากลับมาเล่นกันอีกแล้วนะคะ และธีมในวันนี้เนี่ยก็มีด้วยนะ เพราะว่าเราจะเล่นเป็น เอ่อจะเราจะแต่งตัวเป็นยองฮีกับชอนซู ซึ่งเขาเป็นแบบว่าน้องโกโกวาของเรานั่นแหละ แล้วก็ชอนซูด้วยนะคะ ซึ่ง
ครับ
แจงพิมพ์ไม่ได้ค่ะทุกคนเขาบอกว่ามันยาวเกินไป แจงก็เลยแบบโอเคถ้าอย่างนั้นเป็นธีม
อ้าว
Squid Game แล้วกันคนอื่นจะเป็นอะไรก็เป็นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้แจงกับพี่กิจก็จะเป็นยองฮีกับชอนซูนั่นเองครับผม
อ้าว ครับผม
อ่าเริ่มต้นเราจะทำอะไรก่อนดีอะแต่แจงใส่ชุดก่อนดีกว่า
มี หาละหาละ พี่เอาเสื้อก่อน พี่หาเสื้อก่อนเลยดีกว่า
นี่บอกเลยนะคะว่าเราเตรียมตัวมาดี
อืม
จะบอกว่าเราไม่ได้ซ้อมนะ
ที่เหมือนอยู่
แต่ว่าแค่แบบว่าดูสีมานะคะ ว่าแบบเอ้ยมันควรจะต้องเป็นสีอะไรบ้างนะอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่โอ้นี่ได้ได้ได้โอ้เสื้อตัวนี้ได้เสื้อตัวนี้ได้เหมือนอยู่แค่ไม่มีปก
เออมันจะมีใครสวยเหมือนเราไหมพี่กิต
อืมนั่นสิเขาแบบว่าเฮ้ยแต่เขาจะเป็นตัวอะไรดีนะ
นั่นน่ะดิบางคนเขาอาจจะเป็นกาดแต่แจงบอกเลยนะว่าแจงเป็นน้องยองฮีค่ะไม่รู้ว่าเขารู้จักหรือเปล่านะ Squid Game แต่ว่า
อืม ว้า ว
Squid Game นี่คือเขาดังระดับโลกนะเขาน่าจะรู้จักกันหมดปะ
นั่นสิเขาน่าจะดู Netflix กันนะ
เออน่าจะรู้จักกันหมดเลยนะคะทุกคนตอนนี้ชุดแจงได้แล้วแต่ว่าที่ยังไม่ได้ก็คือหน้าและผม
เออ เปลี่ยน พี่ต้องเปลี่ยนหน้าใหม่ก่อนละ
แจงก็ต้องเปลี่ยนหน้าใหม่เหมือนกัน
อืม นี่หน้าใครก็ไม่รู้เอาผมก่อนเอาผมก่อน
น้องยองฮีอยากได้ตาแบบตาหวานๆ
โอ้โห
เอาอันนี้ดีกว่าแล้วก็น้องยองฮีตาสีดำนะคะเราจะใช้เป็นสีดำเลยแล้วก็คิ้วเนี่ยก็จะดูแบบจิกๆดุๆนิดนึงเอาอันนี้ดีกว่า
อ่า
อ่ะคิ้วบางไปเอาให้สวยนะพี่กิต
พี่ได้ผมมาแล้ว เอออ่าน้องน้องซอนซูต้องสวยเห็นไหม
น้องชอนซูต้องหล่อ
เออเอาลูกตาไหนอยเอาตานี้ดีกว่าเออ
ได้สวยมาก
โอ้ มีจมูกนี้
จะว่าได้อยู่เราจะพยายามเก็บรายละเอียดของเขาไปเรื่อยๆนะคะว่ารายละเอียดของตัวของน้องเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างแต่ว่าที่ยากอ่ะของยองฮีก็น่าจะเป็นทรงผมป่ะเพราะว่ามันจะเป็นแกะต่ำซึ่งอันเนี้ยมันสูงเกินไปเห็นไหมน้องยองฮีเขาจะเป็นแกะแบบมัดอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องหาที่มันแบบเหมาะสมกับเขานะคะอันเนี้ยได้อยู่นะทุกคน
อืม อยากได้หน้ากลมยังเลยหน้ามันไม่กลมอะหน้ามันเหลี่ยม
เฮ้ยอันนี้ได้วะเฮ้ยยองฮีนี้ได้อ่ะสวยเลย
อืมทรงผมใช่
งามมาก
ทรงผมใช่
มีอะไรอีกไหมจ้าตรงนี้เออ
อืม
รองเท้านี้ก็ใช้ได้นะเนี่ยแต่ว่ายองฮีเขาน่าจะใส่รองเท้านักเรียนปะพี่กิตเป็นไงบ้าง
อ่าใช่ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้ละได้ละเกือบละเกือบละ
โอเคเอาหล่อๆนะชอนซูหล่อๆนะเฮ้ยมันมีคนเป็นยองฮีที่แบบเหมือนซาด
อุ้ยต้องมาแข่งกับจุ๊บแจงแล้วล่ะอย่างนั้นอ่ะ
ใช่จะไม่ยอมหรอกนะบอกเลยฮึบ
อืม
แหมจะแอบมาล่อเราสิเธอ
น้องซอนซูยังเป็นนักเรียนอยู่ต้องมีกระเป๋านะกระเป๋าอะกระเป๋านักเรียนนะ
เนี่ยเขาทำไมเขามายืนเทียบกับแจงอะไม่ต้องมาล้อหรอกนะเธออะไรฉันไม่ได้ล้อฉันหน่อยฉันแค่ดูเฉยๆเท่านั้นเลยอยากเสียใจด้วยนะพอดีฉันมีชุดน่ะแต่โค้ดทันหรือเปล่า
อืม เฮ้ยเขา อืม
จะบอกว่าตี Squid Game นี่มันไม่ได้ยากนะคะอุ๊ยมีคนเป็นแบบเป็นผู้เล่นด้วยอ่ะเป็นผู้เล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Squid Game อ่ะแต่ว่าตอนนี้แจงไม่เป็นผู้เล่นไงแจงอยากอยู่จุดสูงสุดเพราะว่า
เป็นหุ่นนะ
น้องยองฮีหรือว่าน้องโกโกวาเนี่ยเขาไม่เคยตาย
อืม ทำไมน้องยองฮีถือมีดกันด้วยนะ เฮ้ย ยังไงเนี่ย
เอออยากได้มีดแต่ไปเอามีดด้วยดีกว่า
เออ
มีดมันอยู่ตรงไหนนะพี่กิต
ไม่รู้ เห็นเขาถือมีดมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
มีมันต้องมีแต่ยองฮีนี่คือเขาหั่นอย่างเดียวป้าต้องมีมีดด้วยเหรอน้องจะดูโหดเกินไปหรือเปล่านะแต่ไม่สนค่ะมี
เออ ถือมีดกันมาด้วย น่ากลัวมาก มาจากห้อง วี ไอ พี หรือเปล่า
ตัวนี้แหละได้ละ
อืม โอ้ย
โมโกวาโกชิฟิยมซึมิจ้า
ของผมนี่ เออ
ตรีดได้แล้วว่ะยองฮีคือไม่ยากเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือ easy มากธรรมดามากแต่ว่าต้องให้เวลาพี่กิตแต่งตัวนิดนึงนะคะแต่จริงๆแล้วว่าเราสามารถแบบว่าตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังขาดอะไรบางอย่างไปหรือว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างจะใส่กำลงกำไลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าจริงๆยองฮีตัวจริงไว้ไม่มีกำลงกำไลหรอกเนาะ
ง่ายๆเลย อื ม เออ ไม่มีกำไรนะ
เราไปแอบดูคนอื่นก่อนดีกว่าว่าคนอื่นเขาจะแต่งตัวเป็นยังไงนะคะไหนดูซินี่ผู้หญิงคนนี้เป็น
อืม
Squid Game นะคะอย่ามาลอกฉันได้ไหมเธออ๋ออ๋อไม่ได้ลอกค่ะพอดีแต่งคนละตัวกันน่ะเนาะแต่จริงๆแล้วมันมีเสื้อที่มันเป็นเสื้อวอร์มด้วยนะแต่พวกเธอไม่น่าจะมีหรือเปล่าอ่ะเอามาจากไหนฉันอยากได้อ่ะเออไม่บอกหรอกนะเดี๋ยวเพื่อนชนะ
อุ๊ยเสื้อคุณขาดอะ เสื้อคุณขาดอะคนนี้ <chuckles> เสื้อขาดนะ
เฮ้ยแต่เขาได้อยู่นะเขาแต่งเหมือนอยู่นะ
เฮ้ยเออเป็นผู้เล่นนะ
เหมือนตัวละครใน Squid Game จริงๆเลยอ่ะคนนี้ยังจำได้ตั้งแต่ภาคแรกเลยปะอ่ะถ้าใครรู้ชื่อตัวละครตัวนี้นะคะพิมพ์มาบอกด้วยละกันพี่กิตทันไหม
อืม ได้อยู่นะ ตัวซอนซูนี่มันไม่มีอะไรมากนะ แค่เสื้อกับหมวก
ใช
แล้วก็แค่ทำหน้าให้เหมือน
่ แต่ว่าพี่กิตอาจจะต้องพิมพ์บอกนิดนึงนะว่าแบบเออผมคือชอนซูครับเพราะว่าบางคนเขาก็แบบว่าอุ๊ยชอนซูคืออะไรไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม Jack and Jill อะ
หล่อสุดๆแต่สวยมากเนี่ยเสื้อโค้ทข้างในก็มีเสื้อฮูดด้วยเออเป็น
โอ้
Squid Game ด้วยนะเนี่ยเสื้อฮูดข้างในอ่ะ
อุ๊ย เขาเป็น เขาเป็นผู้เล่นกันหมดเลย ดูดิ เขาเป็นผู้เล่นกันหมดเลยอะ
ใช่เขาเป็นผู้เล่นส่วนเราจะอยู่จุดสูงสุดไงเราจะเป็นสองคนที่เป็นหนึ่งในผู้คุมหนึ่งในตุ๊กตาผู้คุมแล้วกันอะ
อืม อืม
แต่อยากเพิ่มอะไรนิดหน่อยอะเวลาพอไหมให้เพิ่มไหม
เพิ่มอะไร เพิ่มเหรอ ได้อยู่นะ
อ่ะเพิ่มให้ก็ได้อะอีกหนึ่งนาทีนะคะทุกคนเพิ่มให้แล้วแล้วก็แจงอะรู้สึกว่าหน้าน้องยังโหดไม่พออาจจะเป็นแบบว่าผู้คุมได้แบบไม่จึ้งใจเท่าไหร่หรือเปล่าหรือว่าจะต้องเอาเลือดด้วยไหมเดี๋ยวขอแอบลองก่อนนิดนึงดีกว่าว่าถ้าสมมติว่าเรามีเลือดบนใบหน้าเนี่ยมันจะดูสวยขนาดไหน
โอ้ แปะเลือด เออ แปะเลือด
เฮ้ยอันนี้สวยนะสวยอยู่นะว่าไม่ได้ไหนลองสิ
อืม
พี่กิต
เฮ้ย ได้อยู่นะ
พี่กิตดูหน้าแจงดิ
ฮะ อุ๊ย มันก็น่ากลัวเกิน
น่ากลัวไปไหม
เออ น้อง น้องอาจจะตกใจ ของพี่หน้า หน้าแบบ หน้า หน้าแตก หน้า แตกลายงาน
โอเค เอาออกก็ได้อะแต่ถ้าแค่เนี้ยแค่เนี้ยมีเลือดตรงตานิดหน่อยยังไง
เออ โอเค ช้ำ ๆ นะ ช้ำๆ
เออ
พอช้ำ ๆ อืม
สวยมากเจ๊ว่าประมาณนี้พอแล้ว
เขาใกล้หมดเวลาแล้ว
เออเร็วๆค่ะทุกคนอีกแค่สิบวิเท่านั้นนะคะว้ายฉันทันไหมเนี่ยอ้าวฉันเพิ่งเข้ามาเข้ามาไม่ไม่ไรค่ะผู้เล่นเต็มห้องเลยอ่ะอุ้ยมีผู้เล่นถือกระบองด้วยเวอร์
หมดเวลาแล้ว เอาแล้ว ๆ
แต่เราเป็นอะไรคะโกโกวาค่ะมาแล้วค่ะทุกคน
โกโกวา
เราจะมาดูกันนะคะอุ้ยคนนี้คนแรกนะคะธีมแบบ Squid Game เลยนะคะเขาใส่ฮูดด้วยคนนี้ดีนะแจงชอบ
โอ้โฮ ใส่หมายเลขได้ไหม?
ความเยอะยังไม่ค่อยพอใส่ไปเล่นไม่ได้อะสิ
เอา สาม เอา สาม พอ เอา สาม เลข สาม
จะให้สี่แล้วกันเพราะว่าแจงชอบนะคะเอ้ยให้สามแหละเพราะว่าไม่โพสท่าเลยไม่จึ้ง
อา อืม นิ่งไง นิ่ง นิ่งไง นิ่งไม่ได้นะ
ไม่ว่าจะธีมอะไรอะสิ่งที่เราควรทำนะคะทุกคนก็คือการโพสท่าค่ะวิคนนี้สวยนะเนี่ยดูคงดูคอดิ
โอ้โฮ คนนี้ไม่ใช่เสื้อวอร์มนะเออแต่
โอ้อันนี้คือแซบไปนะโพสไหม
อืม
อ่ะไม่โพสให้สามนะยังไงยังไงจ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะมีขยับอ่ะแจงให้สี่อ่ะสวยอยู่
อา ๆมี ข มีขยับมีอาอา ๆ ๆ ๆ <chuckles> โอ้โฮ หัวเขียวด้วย
ฉันเป็นสควิดเกมที่เป็นผู้เล่นค่ะดูค่ะสีเขียวมาเลยืนะคะคนต่อไปเชิญค่ะไม่มีใครเป็นผู้คุมผู้คุมอะไรเลยเหรออุ้ย
อ ม โอ้โฮ
คนนี้ก็สวย
โอ้โฮออกแนวจึ้ง
โอ้โหมีจิวสะดือด้วยพอดีว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่สวยที่สุดของการเป็นผู้เล่นละค่ะแจงชอบ
เอาไปเอาไป สี่ คนนี้ เอา สี่ เอาสี่
อาจจะให้สี่จะให้สี่
สี่ไป ไม่มีใครให้ ห้า ครับ
แต่คนนี้ก็เสื้อคลุมนะเนี่ยเสื้อโค้ทด้วย
อืม
แต่แจงตัดคะแนนเขาไปคะแนนหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเสื้อโค้ทเขาอะเขาไม่ได้ทำ
มา
texture ยังเป็นแบบไอ้นี่เลยว้ายตายแล้วขอโทษค่ะยองฮีมาเองเนาะ
เฮ้ย มาแล้วค่ะน้องยองฮีค่ะ
무궁화 옷이 피었습니다.
อะ จะ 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 โอ้โฮ
อืมอันนี้น่ารักไหมคะท่านี้ก็น่ารักนะคะนี่อันนี้
อืม โอ้โฮสุดจึ้ง
ปึ๊บ สวยมาก
มีใครจะรู้ไหมผมเป็นตัวอะไร
คนต่อไปเชิญค่ะหุย
เฮ้ย
นี่ไงพี่กิตเป็นน้องชอนซูค่ะพี่กิตพิมพ์ด้วยชอนซูเอาไปเลยห้าคะแนน
อา อาชอนซูดอ
ชอนซูหล่อมากสุดยอด
โอ้ นี่จึง อือ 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 อืม โพสอืมอือเออ
เออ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 
หัน หัน หันมอง
<laughs>
หันมอง อืม หัน <chuckles>
หล่อสุดต่อไปค่ะยังคงเป็นผู้เล่นอยู่นะคะ
เฮ้ยเขาอุ้มแตง <chuckles> อุ้มแตงมาทำไม
เอออันนี้เขาน่าจะอุ้มหัวใครสักคนมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเฮ้ยแต่คนนี้ได้อยู่นะผมเขาใช่เลยนะคะ
เออ เฮ้ยแต่สวยอยู่สวยอยู่ เออ สวยอยู่ สวยอยู่นะ
จะชอบคนนี้จังเอาไปห้า
เออ หน้า หน้าเอเชีย หน้าเอเชีย
อืม
Squid Game ต้องหน้าเอเชียเปล่า
player สองสองสองเป๊ะมากคนนี้มีการ
เออ
present ด้วยเอาไปเลยค่ะคะแนน
เอาว่ะเออโอ๊ยเหมือนนะ
อืม
เอาว่ะ
ต่อไปค่ะโห คนนี้ก็ถือถือกระบองมาเลยนะ แต่สีเขียวมันยังไม่ถูกต้องปะหรือเขาจะเป็นการ์ดไม่ใช่ดิ
เฮ้ย มัน ออก ออก ออกฟ้านะ เขาออกฟ้า ๆ นะ ไม่เขียวนะ ออกฟ้า ๆนะเนี่ย
เออสียังไม่ได้แจงยังไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเขาออกสีฟ้า
อืม
แต่เขาร้องไห้ด้วยนะเนี่ย
เอาไปสองพอ แพ้แน่นอน
เออร้องไห้เพราะแพ้แน่นอน คนต่อไป
คนต่อไป อ้าว ออกแนวเขียวอร่ามถือมีดทำไม
คนนี้แบบ อื้อหือยังเขียวไม่ได้ ยังเขียวไม่ได้เลย เขาน่าจะพยายามต่อสู้กับผู้คุมนะคะ
เออ
เพราะว่าเขียวแบบเขียวขนาดนี้ยังยังไม่ชอบอ่ะ อันนี้มันเขียวสะท้อนแสงเลย
อืม
จริงๆแล้วว่ามันอยากให้แบบตรงธีมมากกว่านะคะ ก็ฉันจำไม่ได้นี่ว่าไม่เขียวเบอร์ไหนอ่ะจำไม่ได้ก็แพ้ไปเออ
มันต้องไปดูใช่ไหมเรา
เราต้องดูนะ ซีรีส์ดังขนาดเนี้ย และผู้ชนะในครั้งนี้ก็คือ
เอามาอุ้มแตง <chuckles>
อุ๊ยเจนได้ที่สาม
ก็ต้อง เขา เขาสวยจริง เขาสวยจริงเออ
อ่าให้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 
เออ
ชอบอยู่ บอกเลยนะคะว่าธีมในวันนี้เนี่ยก็คือน่ารักมากนะคะ กับน้องยองฮีแล้วก็น้องชอนซูนั่นเองเนาะถ้าใครชอบให้เราเล่นแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญ
ครับ
อย่าลืมอะไรคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่พวกเราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยมาเล่นให้ดูตาหนึ่งนะคะเพราะว่าหลายคนเรียกร้องมากว่าพี่คะแล้วยองฮีหรือน้องโกโกวาเนี่ยหายไปไหนเนี่ยแหละค่ะน้องโกโกวามาให้ดูแล้วนะคะพร้อมกับแฟนของเขาด้วยจริงๆแจงไม่รู้หรอกนะว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าน้องชอนซูอะแต่ก็น่าจะใช่แหละมั้งยืนคู่กันขนาดนั้นน่ะอ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูนะคะ
เออ มาแล้วจ้ะ เออ ใช่
รอติดตามน่าสนใจมากๆเลย เอาเป็นว่า
ในซีซันสาม
ครั้งนี้เราสองคนไปแล้วนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับผม
ย
โจะ โจะ บ๊ายบายครับ
ชอนซูท่าจึ้งเกินอะท่าแบบตัวแม่ตัวมัมเวอร์
เออ เออ เออ
เออเออเออ
อือ ๆ ๆ เออ ๆ อา ๆ ๆ อือ ๆ ๆ อา
<chuckles>